สวัสดีค่ะ เดี๋ยวลิศวิ่งลงไปหาทุกคนนะ
อุ้ยตะลือ
ได้ยินชัดไหม โอเค เดี๋ยวลิศจะขึ้นไปหาทุกคนแล้วนะอะชืออะชืออะชือนี่ <laughs> อะไรใครโป๊ไม่มี <laughs> อุ๊ย ใครเขียนชื่อลิศผิด ทำไมเป็นคนแบบนี้ เนี่ยใครเขียนชื่อลิศผิดนะลิศจะจำชื่อทุกคนเอาไว้เลย โดนแน่ โดนแน่ เขียนลิศยากอะเขียนที่รักได้เปล่า
ตึกตักตึกตักว่ารักเธอ
อุ๊ย ตะลือตกบ้าน <laughs> จริง ทำบ้านไม่สูงไง แล้วแบบบันไดก็ไม่เสถียร ลิศตกหน้าต่างเลยเห็นไหม แล้วสรุปลิศเป็นต้นหอมหรือตั๊กแตน ใช่ใช่ลิศเป็นทุกอย่างที่ไม่ใช่ตัวลิศเองแหละ <laughs> คือลิศไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นต้นหอมมาก่อนเลยนะ จนพี่หมาเขาเอาลิศไปล้ออ่ะ พี่หมาบูบี้ลิศอ่ะ ลิศเพิ่งรู้เหมือนกัน แสดงว่าต้นหอมตกบ้านสินะ <laughs> ใช่ใช่ เดี๋ยว <laughs> คนเคยเห็นเปล่าแบบต้นหอมมาจากฟากฟ้า คนมีชุดใส่ด้วย <laughs> เดี๋ยวลิศเก็บตังค์แล้วเดี๋ยวลิศจะไปทำชุดต้นหอมมาใส่แล้วกันนะ เนี่ยเอาจริงแล้วตามจริงที่ลิศตกบ้านอะมันอาจจะแบบเป็นดวงดาวจากฟากฟ้าใช่ปะต้นหอมจากฟากฟ้าที่ตกลงมาแล้วก็ให้ทุกคนอธิษฐานขอพรได้แบบถ้าเกิดคุณขอพรใช่ปะคำขอของคุณนะก็จะเป็นจริง มันหายากเลยนะคุณแบบต้นหอมตกมาจากฟากฟ้า <laughs> ไม่มีอีโมจิต้นหอมอะ <laughs> เดี๋ยวเราเป็นแตงกวา <laughs> โอ้โหแล้วสีเขียวเหมือนกันด้วยนะประเด็น สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ ชื่อดีเซวิเซนชาร์ปค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าลิสนี่เห็นไหมลิสเขียนไอ้ตรงลิสเอาไว้ว่าลิสอะเป็นมนุษย์ธรรมดาทั่วไป แต่ไม่ใช่ต้นหอมแน่ๆแต่ไม่ใช่ต้นหอมแน่ๆ <laughs> สิ่งที่ลิสชอบเนี่ยลิสชอบกินมายองเนสค่ะลิสอะชอบกินมายองเนสถึงขนาดที่เอาไปทำบะหมี่โซเดียมที่แบบเป็นรสต้มยำกุ้งน้ำข้นอะลิสชอบเอามายองเนสไปใส่อะมันอร่อยมากเลย
Nice.
ลิสชอบร้องเพลงค่ะทุกคน ถ้าได้ติดตามแบบโซเชียลมีเดียของลิสใช่ไหมก็จะเห็นว่าลิสแบบลงทั้ง Twitter ทั้ง YouTube เลยค่ะ แล้วก็มีเพลงเฮอร์ไมโอนังที่แบบลิสได้ลงใน YouTube ไปแล้ว ก็สามารถเข้าไปกดฟังได้นะคะลิสตั้งใจร้องมากเลย <laughs> ลิสอะไม่ชอบแมลงสาบค่ะทุกคน มันเล็งหัวเราอะมันเหมือนเป็น sniper ที่แบบเล็งหัวเราใช่ไหมแล้วแบบบินจะมาใส่หัว ไอลิสก็แบบหลบชะแวบชะวาบชะแวบแบบหลบมัน <laughs> ต่อมานะคะลิศไม่ชอบฉลามค่ะ ลิศอะกลัวฉลามมากเลยนะ แบบตอนลิศอยู่อนุบาลหนึ่งใช่ไหมแล้วแบบแม่ลิศอะชอบเปิดหนังที่เป็นฉลามกินคนอะทุกคนที่แบบเวลามันมีเลือดลงไปในน้ำอะแล้วแบบฉลามก็จะว่ายมางาบเรา นั่นแหละลิศดูตอนอนุบาลหนึ่งแล้วมันแบบมันน่ากลัวมาก ถ้าเกิดคนไหนพิมพ์ชื่อลิศผิดอะอย่างเช่นแบบลอจุลาสระอิสอฤษีเนี่ยก็จะโดนลิศงอนใส่ งอนอ๋ออันนี้เป็นหน้ายิ้ม แต่ว่าในรูปแบบเป็นยิ้มกว้างใช่ไหมลิศสามารถแบบยิ้มให้โลกสดใสได้นะคะ
เพียงครั้งเดียวที่เพลอมองใจก็เต้นไม่หยุด
อันนี้เอาไว้สำหรับคนที่แบบไอ้พวกดื้อไอ้พวกคนนิสัยไม่ดี พวก toxic ใน life ก็จะโดนไบเกอร์ฉีกค่ะ แล้วก็จะโดนแบน300 วินะคะ ชิบชิบชิบเขย่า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  ไอ้ <laughs> นี่แบบนี้ เป็นไงล่ะ ไอ้พวกคนดื้อไอ้พวกคนที่แบบ toxic toxic อ๋อจริงด้วย ทุกคน ลิลืมโชว์โมเดล <laughs> เอ้ยรู้สึกโป๊ะอะแต่ก็ นี่โอ้ยโอ้ยประกาศ ไม่เห็นกันใช่ไหม ไม่เห็นกันแหละไม่เห็นแหละ <laughs> เดี๋ยวรีบมาร้องเพลงให้ฟังนะคะ <laughs> ตั้งใจฟังดีๆนะ อุ้ยลืมปิด BGM ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร ฉันไม่เหมือนใคร และไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน ได้ข่าวว่าเขาว่าดี เธอต้องดูฉันก่อน ให้เธอจองให้เธอได้เป็นที่หนึ่ง ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร <coughs> เอาเพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา แต่ถ้าเธอได้ลองคิดเปิดใจออกมาได้รู้จักกันสักนิด เย่ แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะถามมีใครให้มากกว่าฉันวัดกันและฉันคงไม่แพ้ใคร <laughs> โอ๊ยโอ๊ยบอกต้นหอม <laughs> เอาเป็นว่าลิดร้องแค่นี้แล้วกันค่ะ ก็ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่แสนพิเศษของทุกคนนะคะ สำหรับใครที่จะไปนอนเนี่ยก็ขอให้นอนหลับฝันดีฝันถึงลีเซียด้วยนะคะ แบบลิจะไปเข้าฝันทุกคนเองแบบลีเซียลีเซียลีเซียฝันถึงลีเซียฝันถึงลีเซีย <laughs> อย่านอนดึกกันนะคะ ถ้านอนดึกเนี่ยเดี๋ยวสุขภาพไม่ดีนะนอนเช้าเท่านั้น <laughs> เจอกันค่ะเจอกันไลฟ์หน้านะฝันดีค่ะฝันดีค่ะ